Keep a secret.
เอ่อตัวซีอ่ะเป็นตัวตัวเล็กอ่ะ โอเค อะจืบ แม็กลาเรน แอนิเมชัน หลังจากตอนที่แล้วในแม็กลาเรนใน ห้าสิบ ปีของทุกคน และนี่คือในทีมของทีมตำนานแน่นอนทีมตำนานอะไรเนี่ย เอ่อ ใครพูดครับ ผมเองข้าเราเลือกเอง แม็กลาเรนตูน ห้าสิบ ปี นี่คือไอตรันเซนนาในยุค แปดสิบ ใครหลายคนอาจจะชื่นชอบแน่นอน เพราะมันน่าจะ ใช่เหรอ ถ้าถึงยุค แปดสิบเนี่ยได้อยู่เลยนะ อือหือ โอเค ผมว่าใช่แน่นอนนะ ในในงานแถลงข่าวในแม็กลาเรนเขาเซ็นสัญญากับไอตันเซนนา เออ นี่คือไอตันเซนนาที่ผมจะไปเซ็นนะผม ใช่ เซ็นขอบคุณมาก ใช่ครับ ขอบคุณมาก ใช่ ขอบคุณมากนะครับ ใช่ ขอบคุณด้วยด้วยนะครับผม นี่คือไอตันเซนนาครับผม นั่นแหละครับ เจ๊งไม่รู้เหมือนกันเลยนะ เออ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าเป็นส่วนตัวผมอ่ะ อือหือ และพร้อมความมุ่งมั่น ดีที่ไม่กวนประสาทผมนั่นแหละนะ หลังจากนั้น เออหวัดดีไอตันเซนา เออ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนั่นแหละว่าจะเป็นยังไงได้นะถ้าบอกไว้ก่อนเลย ถ้าคุยแบบอย่างนี้อย่างนั้นก็ได้ เนี่ยคุยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย อือหือ นี่ อือหือ เกียร์สองเกียร์สอง อือหือ โอเค เออ ขับมันเบาๆหน่อย เออ เออ รำคาญผมไหมเนี่ย ถ้าบอกไว้ก่อนเลยอะ ดึงถอดปลั๊กไปได้แม่งเลย โอเค และวีรกรรมอันชอชอฉุนมีอยู่เยอะ ผมนี่อยากจะเป็นแชมป์โลกที่ หนึ่งเก้าแปดแปด ถ้าใครหลายๆคน ใช่ หนึ่งเก้าแปดแปด อยากจะได้แชมป์แชมป์โลกกันนะ เออ ดีที่ไม่ถูกแล้ว เออ ผมอ่ะ ผมเซ็นกับแม็กลาเรน ผมก็ไม่ได้กวนอะไรเลย ดังนั้น ใช่ครับผม ผมไม่ได้กวนอะไรอย่างนั้นเลย เขาทำตัวปกตินิดหนึ่ง และผมทำแบบปกติ แล้วผมอยากได้แชมป์โลกกับคองกับแม็กลาเรนหรือว่าเจมส์ฮัน ใช่ เจมส์ฮันเขาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เขาเป็นนักขับ world class ใช่ เออ แล้วก็เบิ้งกันแหละ ไอ้เวน เออ ขอโทษนะครับ ขอโทษทีครับ เออ กูรู้ และนี่คือข่าวช่อโชยนะครับผม นั่นนะครับ อือหือ สภาพ โอเค ผมว่าผมต้องปรับตัวตัวตัวเองมั้ง โอเค ทำไมต้องทำอย่างนั้นนะฮะทำไมเป็นอย่างนั้น ใช่ ผมอะต้องมันอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ได้ ใช่ ผมก็ไม่รู้แหละว่าจะเป็นอย่างไรแล้วนะ บอกไว้ก่อนเลย ใช่ คงจะรู้แหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็ได้นะ นะครับ อืม เออ ข้าวมาแล้วครับผม โอเค คงต้องปรับตัวตรงปรับปรุงตัวเองมั้งคงแน่ใจอยู่นะครับ แล้วเล่าเรื่องต่อไปมิก้าไฮกิเนนโอเคคลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม เย่